สวัสดีครับ SR ครับ สติมาปัญญาเลิศเกิดผลงานครับ เข้าสู่กิจกรรม COP สัปดาห์ที่ 22 นะครับ เหมือนเดิมครับ ผมจะรายงานเรื่องโควิดนะครับ ติดเชื้อวันนี้ 6,855 เสียชีวิต 51 คนครับ เหมือนเดิมครับ การ์ดจะตกครับ วันนี้ผมจะมาแชร์เกี่ยวกับเรื่อง วิธีการโทรทำนัดครับ ครับในกิจกรรมของผู้แทนขายนะครับ อีกหนึ่งกิจกรรมที่สำคัญก็คือวิธีในการโทรทำนัด ซึ่งจากประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นผมหรือเพื่อนๆเนี่ยน่าจะเจอ ลักษณะที่ว่าโทรทำนัดแล้ว พลาดหวังหรือเกิดท้อแท้นะครับ วันนี้ผมจะมี 3 เคล็ดลับในการมาแชร์ว่าทำอย่างไรบ้างนะครับ โทรในจำนวนน้อยเกินไป อันนี้พูดถึงในเชิงปริมาณตัวเลขนะครับ การขายคือเกมของตัวเลข ที่ไม่ใช่จะเสนอแล้วได้ทุกราย วิธีการโทรทำนัดก็เช่นกันครับ ประมาณเราโทร1สาย2สาย3สาย4สาย5สาย บางครั้งนะครับ ก็คือไม่ได้นัดเลย ดังนั้นเนี่ยเราต้องทบทวนว่าวันหนึ่งครับ เราโทรน้อยเกินไปหรือเปล่า อาจจะเป็น10เจ้า20เจ้า30เจ้าครับ ยังยืนยันว่าเป็นในเชิงของตัวเลขนะครับ ยังไงต้องโทรเยอะๆครับ2ลูกค้าไม่รู้ว่าจะได้ประโยชน์อะไรจากการเข้าพบ เช่นเดียวกันครับ ถ้าเกิดมีคนมาจะเสนอเข้าพบเราเพื่อขายสินค้าหรือบริการเนี่ย เราคงต้องมองว่าสิ่งที่เราจะเสียเวลาลงไปเนี่ย เขาจะให้ ผลประโยชน์หรือมอบผลประโยชน์อะไรกับเราได้บ้าง ผมจะยกเคสกรณีเกี่ยวกับเรื่อง FSC แล้วกันครับ ในการขอเข้าพบ เรารู้อยู่แล้วว่าลูกค้าเราขายสินค้าต่างประเทศ เทรนด์เรื่องการรักโลกมันจะมาแน่นอน ดังนั้นเนี่ยเราก็ชี้ไปเลยว่า เราอาจจะนัดกับ Developer หรือ Marketing โดยบอกเขาว่า เข้าใจว่าในส่วนของลูกค้าต่างประเทศนะครับ ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการรักโลก วันนี้ผมจะมีการนำเสนอในส่วนของเรื่อง FSC FSC ดีไงสำหรับเขาตอบโจทย์ลูกค้าต่างประเทศ เขาเองก็ได้ภาพลักษณ์ในรูปแบบการรักโลกของบริษัทเขาด้วย แล้วก็ย้ำกลับไปว่า เมื่อเขาเห็นถึงประโยชน์ตรงนี้ เราก็หาโอกาสเข้าไปพบเขา ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อเขาเห็นประโยชน์ตรงนี้ในการเปิดรับหรือการให้เข้านัดเนี่ย ก็จะมีช่องทางที่มากขึ้นครับ 3 อย่าให้ลูกค้ารู้สึกว่าจะกวนเวลามากเกินไป จากที่กล่าวมาข้างต้นของข้อก่อนนั้นเนี่ยครับ เรื่อง FSC ตรงนี้ครับ เมื่อเขาเห็นถึงประโยชน์หรือคุณค่าที่เขาจะได้รับเนี่ย เราก็ย้ำไปอีกทีนึงว่าตรงเนี้ย เราจะใช้เวลาไม่นานกระชับ แต่เราไม่จำเป็นต้องกำหนดเป็นว่า 5 นาที 10 นาที 20 นาทีนะครับ ซึ่งถ้าระหว่างการพูดคุยกันเนี่ย เขาได้รับประโยชน์หรือข้อมูลที่เขาสนใจตรงเนี้ย เราควรจะเตรียมข้อมูลไปให้มากพอและหลากหลายในหัวข้อนั้นๆ เพราะบางครั้งเวลา1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเขารู้ว่าเป็นประโยชน์กับเขาเนี่ย เขาจะมองว่ามันไม่เสียเวลาหรือนานเกินไปเลยครับ อันนี้ก็จะเป็น 3 เคล็ดลับวิธีในการโทรเพื่อทำนัดครับ ขอของขวัญเลยครับ เรียงตามอาวุโสเหมือนเดิมครับ
ขอบคุณมากครับป๊อกที่มาแชร์เรื่องของการโทรนัดนะครับ ก็เป็นอะไรที่ดีๆอะครับ ก็คือสำคัญที่สุดก็คือว่า เราจะต้องหา จุด pain point ของลูกค้าให้เจอก่อนครับ ว่าลูกค้าจริงๆเขา ต้องการอะไร เขาตอนนี้กำลัง need อะไร คือถ้าเราหาเจอ โทรไปก็มีโอกาสที่จะได้เข้าพบ ขอบคุณครับ
อ๋อสำหรับผมนะครับก็เริ่มต้นจาก warm ลูกค้าเก่าเราก่อนก็คือ warm พูดไปโทรไปคุยอะไรก่อนสักสองเจ้า warm ก่อนแล้วก็ค่อยไปคุยกับลูกค้าใหม่ถ้าวันไหนบอกว่าคุยแล้วโอเคอะไรโอเคก็จะแบบคุยเยอะเลยถ้าวันไหนแบบว่า คุยโทรแล้วมันไม่โอเคก็วันพรุ่งนี้โทรคุยใหม่นะฮะ โอเคครับ
ค่ะก็ขอบคุณพี่ป๊อกค่ะสำหรับข้อมูลที่มา recap ค่ะ มันทำให้เห็นว่าคือนอกจากที่จะทำนัดไปเน้นจำนวนอะไรแล้ว เราก็ต้องดูในเรื่องของ การเหมือนชักจูงให้เขาสนใจเราตั้งแต่แบบก่อนที่จะเข้าพบอย่างเงี้ยค่ะทำยังไงให้มันรู้สึกว่าดูน่าสนใจ เตรียมเนื้อหาเตรียมข้อมูลไปจะได้ให้เขาใช้เวลาอยู่กับเราแล้วแบบอยากฟัง แล้วก็อยาก เหมือนติดตามตอนต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ป๊อกมากครับสำหรับข้อมูลในการแชร์โทรเพื่อทำนัดนะครับผม เรื่องหนึ่งเรื่องจำนวนในการโทร2ประโยชน์ที่ได้รับ What in it for you 3เรื่องเวลา short time ที่ผมสนใจคือข้อแรกเลยครับผม เพราะผมก็คิดว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ในการโทรหาลูกค้า เฉพาะลูกค้าใหม่ non active เนี่ยผมว่าผมเป็นคนทำน้อย เพราะฉะนั้นข้อนี้ที่ผมจะเอาไปทำคือเริ่มจากลูกค้า non active ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ ก็หวังว่าข้อมูลที่ได้แชร์เรื่องการโทรทำนัดตรงนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนบ้างไม่มากก็น้อยครับ ก็ลองไปทำกันดูนะครับ โทรจำนวนที่ไม่น้อยเกินไป แสดงให้เขาเห็นถึงประโยชน์ที่เขาจะได้รับ แล้วก็ อย่าให้เขารู้สึกว่าไปกวนเวลาเขาครับ ก็เหมือนเดิมครับ สู้ต่อไป6ยอดมนุษย์สวัสดีครับ